สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แซบนำสมุนไพรไทยมาฝากนะคะ ภูมิปัญญาสมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เพียงแต่ว่าเรารู้จักหยิบจับใช้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าเรารู้จักการใช้แล้วก็ตรงส่วนไหนของเขาที่มีประโยชน์ที่หยิบมาใช้ได้ แล้วก็ถูกต้องกับโรคอะไรนะคะ สมุนไพรไทยเรามีเกือบทุกที่เลยนะคะ โดยวันนี้แซบจะนำเสนอต้น ข่อยนะคะ ซึ่งต้นข่อยนี้ก็ เป็นไม้ประดับที่คนนิยมปลูก และเป็นต้นไม้ที่ขึ้นตามข้างทาง แล้วก็ตามจอมปลวกตามทุ่งนานะคะ ที่เราสามารถพบเห็นแล้วก็พบเจอได้โดยง่าย แต่กลับมีประโยชน์และสรรพคุณมากมาย ช่วยดูแลรักษา สามารถนำมาใช้เป็นสรรพคุณ ทางยานะคะ มากมายเลยนะคะ ตั้งแต่รากจรดใบ มีต้นข่อยต้นเดียวเหมือนมีตู้ยาประจำบ้านเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกใช้ประโยชน์ตรงส่วนไหนของลำต้น ในวันนี้แซบก็จะนำเสนอประโยชน์สรรพคุณของกิ่งและใบของข่อยนะคะ ใบข่อยสดนะคะนำมาตำแล้วก็เอามาพอกงูสวัสด์ พวกเริม ไฟลามทุ่ง กลากเกลื่อน หรือจะนำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาทาพอกตามร่างกาย ตรงส่วนที่เป็นผดผื่นคัน ฝีหนอง รักษาได้ดีนะคะ ทำอย่างนี้สักพักหนึ่งค่ะ ไม่กี่ครั้งก็จะหายดีเป็นปกตินะคะ ใบข่อยสดนำไปคั่วให้กรอบแล้วนำมาต้ม ดื่มแก้ปวดประจำเดือนในสตรีนะคะ ปวดมากแค่ไหนก็หายได้นะคะ แล้วก็ใบข่อยนำมาตากแห้งนะคะ เก็บนำใบข่อยนำมาล้างให้สะอาดนะคะนำมาตากแห้ง แล้วก็มาต้มดื่มนะคะ สรรพคุณแก้ปวดข้อนะคะ ปวดตามข้อต่อ ปวดตามข้อนิ้วนะคะ ปวดแค่ไหนก็หายได้เช่นกันนะคะ ท่านที่เป็นอาการนี้นะคะ รีบๆเลยนะคะ รีบหามาตากแดดแล้วก็ต้มดื่มได้เลยนะคะ ใบและกิ่งสด ใบของข่อยนะคะ ซึ่ง เขาจะขึ้นมาพร้อมกับกิ่งนะคะ กิ่งที่แบบไม่ใหญ่ไม่โตเกินไปนะคะ เราตัดมานะคะ ตัดมาแล้วก็เอามาล้าง แล้วก็นำมาต้มเลยนะคะ สดๆ ทั้งใบทั้งกิ่งเลยนะคะ ต้ม สรรพคุณแก้ขับพิษในร่างกายนะคะ แก้พิษจำพวกยาฆ่าแมลงนะคะ แล้วก็ยาฆ่าหญ้า ที่เราหายใจเข้าไปนะคะ หรือไม่ก็ ที่เราไปโดนมานะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ทางข้างนอกนะคะ เขาทำนาทำไร่เขาจะฉีดสารพวกนี้นะคะ ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าอะไรจำพวกนี้นะคะ เราจะสูดดมโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ บางท่านก็อาจจะโดนโดยละอองของเขานะคะ เราก็ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางภาคอีสานของเรานะคะ จะนิยมทำไร่ทำนาแล้วก็ป่าอ้อยนะคะ โดยเฉพาะบ้านแซบนะคะ ป่าอ้อยเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งแซบก็ใช้ ข่อยนี่แหละค่ะมาต้มก็จะดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบทำงานเกี่ยวกับการพ่นยาบ่อยๆนะคะ บางท่านก็อาจจะไปรับจ้างบ้างนะคะ หรือไม่ก็ทำในสวนหรือในไร่ของตัวเองนะคะ อยากให้พยายามหามาต้มดื่มให้ได้นะคะ เพื่อร่างกายที่ดีของเรานะคะ จงดูแลและก็รักษาต่อไปนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอให้มันยุ่งยากนะคะ เพียงแค่เรารู้จักใช้สมุนไพร ที่คนเฒ่าคนแก่ของเราใช้มาชั่วอายุคนนะคะ ออกฤทธิ์ดีมากนะคะ ช่วยขับล้างสารพิษนะคะ เมื่อดื่มเข้าไปแล้วนะคะ มีฤทธิ์ไล่สารพิษออกจากร่างกายนะคะ โดยจะขับมาทางผิวหนังของเรา เป็นเหงื่อนะคะ ขับเป็นเหงื่อออกมาทางผิวหนังของเรานะคะ แล้วก็ทางปัสสาวะด้วยนะคะ ซึ่งพิษนี้ก็จะออกมา ทำให้ร่างกายเรานี่ปลอด จากสารพิษที่เราได้รับ แล้วก็สารพิษที่ตกค้างนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังจะช่วยลดไขมันในเส้นเลือดด้วยนะคะ แก้ริดสีดวงทวารนะคะ ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร หรือจะนำทั้งกิ่งและใบนะคะ มาต้มใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นไว้สักพักหนึ่งนะคะ เมื่อเขาเย็นก็ เทใส่ภาชนะ เก็บเอาไว้ได้เลยนะคะ เอาไว้บ้วนปากทุกเช้าเย็นนะคะ รักษาเหงือก รักษาในช่องฟันในช่องปากของเรานะคะ ให้สะอาด ดับกลิ่นปาก แล้วก็คนที่มีฟันผุนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับปวดฟันปวดเหงือกปวด ช่องปากนะคะ บ้วนปากเลยนะคะ ใช้ น้ำต้ม ที่ใส่เกลือนะคะ น้ำต้มกิ่งข่อย แล้วก็ใบข่อยต้มใส่เกลือนะคะ เล็กน้อย บ้วนปากทำความสะอาดช่องปาก ระงับกลิ่นปากได้ดีนะคะ แถมยังช่วยรักษาเหงือกและฟันให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ท่านที่มีอาการปวดฟันเนื่องจากแมงกินอะไรพวกนี้นะคะ จะหายดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้นำมาใช้ดูนะคะ สมุนไพรข่อยเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งทางการแพทย์นะคะ ได้รับรองมาหลายสถาบันแล้วนะคะ บอกว่า สรรพคุณทางข่อยนะคะ ทุกส่วนเลยนะคะ ที่เขาเอามา วิจัยแล้วก็ได้นำไปใช้ในยาสีฟันหลายยี่ห้อเลยนะคะ แต่เราไม่ต้องไปสกัดหรืออะไรยุ่งยากนะคะ แค่เรารู้วิธีอย่างนี้นะคะ รีบนำมาใช้แล้วก็รีบเอามาต้มเลยนะคะ ซึ่ง มันหาได้ง่ายๆนะคะ แถวบ้านเราเยอะมาก โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปหาหมอนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะแซบมีเรื่องราวเกี่ยวกับใบข่อยมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแซบจะนำส่วนของ ลำต้นของเขาแล้วก็แก่นข้างในแล้วก็เปลือกนะคะ มาดูว่าเขาจะมีสรรพคุณด้านใดบ้างนะคะ รับรองนะคะว่าต้นข่อยต้นเดียวนะคะ มี เป็นยารักษาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแซบขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมและให้กำลังใจแซบด้วยดีเสมอมา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน มีความสุขในทุกๆวันนะคะ หากชอบคลิปนี้ของแซบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจแซบด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แซบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ